อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ Kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Mbappé นะหลายคนพอจะรู้กันนะตั้งแต่กดเข้ามารับชมคลิปเรานะสำหรับ Mbappé ร่างม่วงร่างใหม่ล่าสัตว์ที่เพิ่งเข้ามาใน Player of the Week UEFA Champions League ที่แฮตทริกไปนะหลายคนอาจจะบอกพี่ ผมเสียดายมากเลยที่มาในสไตล์ deep lying แต่ส่วนตัวผมว่าเหมาะนะครับทำไมถึงเหมาะเพราะว่านะครับหลายคนอาจจะชอบ goal poacher มากกว่าแต่ย้ำนะครับสำหรับหลายคนที่มีกองหน้า goal poacher ตัวอื่นอยู่แล้วนะครับผมแนะนำว่าเอามาเล่นหน้าคู่นะครับเอาเป้ร่างนี้มาเล่นหน้าคู่แม่งโคตรเก่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูในไฮไลท์กันเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังคร่าวๆของคีเลียน Mbappé กันนะโดยเป้ร่างนี้จะเป็นเป้ที่มาในร่างเรอัลมาดริดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะที่เพิ่งระเบิดฟอร์มไปแฮตทริกไปนะมาในร่างมาดริดนะครับ อยู่ทีมชาติฝรั่งเศสเนาะมีส่วนสูงที่176นะครับอายุ26แล้วนะเฮ้ย178อายุ26ถนัดเท้าขวานะครับน้ำหนัก73นะครับผมนะ มาสไตล์ Deep Lying Forward นะหลายคนน่าจะไม่ชอบหลายคนเชียร์ไปทางด้าน Goal Poacher มากกว่าแต่ส่วนตัวผมว่าก็โอเคนะมา Deep Lying มาแบบ สไตล์ใหม่ๆบ้างอยากลองเล่นสไตล์ใหม่ๆบ้างนะตำแหน่งที่เล่นได้คือหน้าเป้านะครับหน้าต่ำหน้าเป้าปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นหน้าเป้าที่เป็นหน้าคู่แต่ถ้าเล่นหน้าเดี่ยวจริงๆควรแนะนำว่าหาปีกคมๆนะไว้แบบให้เป้ปั้นไว้ให้เพื่อนก็ได้นะแต่ถ้าใครเอาไปเล่น off style แบบริมเส้นก็ได้เหมือนกันเก่งเหมือนกันนะครับสำหรับ Mbappé ร่างนี้ถ้า boost โค้ชจะตัน102นะสำหรับเป้ร่างนี้นะครับโดยนะครับไม่มี boost เขียวนะเป้ร่างนี้ overall ก่อน boost 97ครับ boost แล้ว102มีค่าพลังเกมรุก92 ball control 92 dribbling นะครับ90การไปกับบอล89นะครับผมส่งสั้น75ส่งยาว69นะจบสกอร์92นะครับลูกโค้ง77นะครับลูกตั้งแต่76นะครับมาดูที่ speed เลยแล้วกัน speed 95 speed ต้น 95 kicking power 85นะครับก็เป้เป็นคนที่ไม่ได้ยิงแรงมากนะแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะ jump 70ความไวแกร่ง74นะครับ balance 88 stamina 85นะครับผมใช้2เท้าได้ high นะครับสำหรับ คีเลียน Mbappé นะ skill ที่ได้มามีสับขาหลอก double touch ครับครับไอ skill chop นะครับผมนะครับ ไอ้ cup turn ไม่ใช่ skill สอบนะ cup turn นะครับแล้วก็ skill ยิงลูกชิปนะครับผมแล้วก็จบสกอร์ถ้ายาก first time shot one touch pass outside curler skill gamesmanship แล้วก็ fighting spirit ส่วนตัวผมว่าถือว่าครบเลยนะ แต่ถ้าให้ดีอ่ะนักเตะที่เป็นในสไตล์ deep lying แม่งควรมี skill แบบพวกแบบ two pass นะ ถ้ามี two pass น่าจะสวยกว่านี้นะ แทน skill แบบพวกแบบ ไอ้ cup turn ก็ได้นะ หรือว่าแบบพวกแบบสับขาหลอกก็ได้จะดีมากๆ แต่ไม่สามารถเพิ่ม skill ให้เป้ร่างนี้ได้นะ เป้ร่างนี้จะเล่นแบบไม่สามารถเพิ่ม skill ได้ตำแหน่งที่ผมเอามาเล่นผมก็จะเล่นเป็นหน้าคู่กับ เอลแบร์เลยนะที่เพิ่งเข้ามาในแพ็คบาเยิร์นเข้ามาวันเดียวกันเลยคือ ขอบคุณเจ้าของ ID นะครับที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะครับน้องชายส่ง ID มาให้รีวิวนะ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มกันเลยดีกว่าครับว่า คีเรียนเอ็มปัปปูร่างเนี้ยจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไปชมกันเลย ครับผม มาเริ่มการรีวิวคีเรียนเอ็มปัปปูหรือเอ็มปัปเป้ร่างม่วงล่าสุดของเรานะครับนี่ดูจังหวะนี้ยิง เป็นตัวที่ยังส่องไกลได้ดีนะครับถึงจะค่า kicking power น้อยแต่ว่าเป้เป็นตัวที่เก่งทุกร่างจริงครับไม่ว่าจะเป็นร่าง Goal Poacher Deep Lying Hole Player คือพี่แกเล่นได้ดีจะจัดนะแต่ถ้าใครไปเล่นหน้าเดี่ยวผมแนะนำว่า อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบสไตล์ที่มาในสไตล์ Deep Lying เนาะแนะนำว่าเอาไปเล่นหน้าคู่จะดีมากๆชิ่งแบบนี้เห็นปะจังหวะชิ่งคือ มันเกิดประโยชน์จริงๆนะสำหรับการเล่นคิริยันเอ็มบัปเป้แบบหน้าคู่นี่คือ ลงมาลงเนี่ยมันจะไม่เติมสูงเท่าแบบ Goal Poacher นะแต่ว่าเนี่ยจังหวะวิ่งสอดแบบเนี้ยเนี่ย แจมๆแบบนี้ครับทุกคนดูนี่นั่นแหละครับคือข้อดีของคิริยันเอ็มบัปเป้เพราะเขามีเจ้าตัวคือมีความเร็ว speed ต้นดีแล้วก็ speed ดีนะครับแต่จังหวะวิ่งสอดจะวิ่งได้ดีมากๆนะครับนี่ครับ โยกหลอกหนึ่ง step แล้วก็ซัดสกอร์ไปเป็นไงสวยปะ สวยปะล่ะบอกแล้วของดีครับดู เบียดมาแล้วก็ว่าไงลูกนี้ดื้ออ้าวอ้าวอย่างนี้ก็โดนเป้สั่งอ่านดีครับน้องจบไป บอกแล้วเล่นดีๆคิดดีๆเจอเป้พี่เนี่ย double เบียดเบียดแล้วก็ซัดดูโอ้โห มึงเวอร์ไปแล้วเป้เพื่อนตอนนี้ คือดีจริงครับตัวนี้นะครับไม่ได้อวยนะใครที่ชอบเล่นกองหน้า deep lying อยู่แล้วอาจจะชอบมากๆด้วยครับเพราะว่าด้วยที่ความเร็วเป้มันมีเยอะนะครับทั้ง speed ต้นแล้วก็ speed ปลายนะเวลาวิ่งสอดวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้ดีมากๆนะครับลงมารับบอลอย่างเงี้ยนะครับข้อเสียคือผมรู้สึกว่าขาดมันจะขาดเป็น two passing ไปนะถ้ามี two passing น่าจะแจ่มมากๆเลยนะสำหรับคิริยันเอ็มปัปเป้ร่างนี้แต่ขนาดนี้ผมว่าก็โคตรแจ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าสำหรับคิริยันเอ็มปัปเป้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคิริยันเอ็มปัปเป้เอ็มปัปปูร่างนี้ส่วนตัวผมชอบนะคือผม ID หลักผมก็อยากได้อ่ะเปิดมาเล่นหน้าคู่น่าจะโหดเลยอ่ะแบบว่าเปิดเอามาเล่นไว้เล่นแบบหน้าคู่แบบยืนคู่ลุมมินิเก้ยืนคู่กับพวกแบบกองหน้าที่เราเมียนเนี่ยแนะนำว่ายิงกับพวก goal poacher จะสวยมากๆนะแนะนำว่า เอามายืนคู่กับพวก Goal Poacher จะดีมากๆนะครับ หรือตัวที่หาช่องหาพื้นที่ดีๆนะ พวกแบบไมเคิลโอเว่นซามูเอลเอโต้หลุยส์ซัวเรสนะครับเชฟเชนโกอะไรพวกเนี้ยนะครับลูมินิเก้อะไรพวกเนี้ยเอาเข้ามายืนคู่ด้วยจะสวยมากๆชิงกัน 1-2 นะครับ Mbappé จะเป็นตัวล้วงรับบอลแนวลึกแต่ว่ามีความเร็ว speed ที่กระชากบอลขึ้นมาให้เราได้ด้วยนะครับข้อเสียสำหรับผมก็ ถ้าพูดกันโดยตรงถ้ามาในสไตล์ Goal Poacher มันจะเก่งกว่านี้นะถ้าคนน่าจะชอบมากกว่านี้ แต่ส่วนตัวผมว่า deep lying ก็ไม่ขี้เหร่แล้วก็ขาด skill เรื่อง two passing ไปนี่แหละ ถ้าได้ skill two pass มานะครับด้วยความเป็น deep lying อ่ะมันจะปั้นเพื่อนได้ง่ายกว่านี้นะครับก็ส่วนตัวผมว่าก็มีข้อเสียประมาณนี้ ถ้าตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ8เต็ม10นะ ก็เป้มันเก่งทุกร่างอยู่ที่ว่าเราเอาไปใช้งานแบบไหน อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปจับเล่นแบบไหนนะครับจะทำให้เป้ร่างนั้น แสดงประสิทธิภาพของมันได้มากมากขึ้นนะครับ ก็เชียร์แนะนำว่าถ้าใครจะเอาไปเล่นจริงๆ แนะนำว่าเอาไปเล่นแบบ feel ประมาณหน้าคู่หรือว่าริมเส้นก็ได้นะครับ เล่นหน้าเดี่ยวอาจจะต้องหาปีกริมเส้นที่ จบสกอร์ดีๆ ไว้ยืนกับทางด้านคีริยัน Mbappé ก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวคีริยัน Mbappé ร่างม่วงร่างนี้นะใครที่ชอบคลิป นี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ดูลงไป 9 เกมซัดไป 12 ประตูนะครับไม่มีแอสซิสต์เลยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อยากให้รีวิวตัวไหนอยาก ให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม